คน10คนได้รับมอบหมายจากบริษัทให้ทำงานชิ้นหนึ่งถ้าทำงานสำเร็จได้คนละ10ล้าน คนต่างศาสนิกที่อาจกำลังจะฟังอยู่เนี่ยกำลังจะถามอาจจะถามว่าโอเคมุสลิมเนี่ยโอ้โหพระเจ้านี่นายสูงสุดแล้วต่อรองอะไรไม่ได้เลยนายสั่งอะไรนี่ต้องทำอย่าถามหาเหตุผลก่อนแล้วค่อยทำที่หลังไม่ได้ต่างศาสนิกอาจจะถามต่อไปว่า แล้วเชื่อฟังนายเนี่ยแล้วจะได้อะไรยอมทำตามคำสั่งเจ้านายเนี่ยที่เราเรียกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้สูงส่งเนี่ยจะได้อะไรคำตอบง่ายๆคืออัลลอฮ์มีสวรรค์ให้สั้นสุดแล้วอัลลอฮ์มีสวรรค์ให้เป็นสิ่งตอบแทนสวรรค์คืออะไรสวรรค์คือสถานที่ที่อัลลอฮ์จะเตรียมเอาไว้ให้เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่เชื่อฟังปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์และเป็นรางวัลที่ไม่มีที่สิ้นสุดเข้าใจว่าไม่มีวันสิ้นสุดไหมเข้าใจคำนี้ไหมตลอดกาลแล้วไม่มีความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นในสวรรค์ไม่สิ้นสุดเลยนี่คือคุ้มไม่รู้จะคุ้มอย่างไรแล้วไม่เกิน100 ปียอมไม่ถึง100แต่ได้ไม่สิ้นสุดเข้าใจไม่สิ้นสุดไหมล้าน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 ปีก็ไม่ใช่ไม่สิ้นสุดคุ้มไหมคุ้มแต่ เราเชื่อไหมล่ะว่าสวรรค์มีจริงอ่ะ เดี๋ยวปัญหามันอยู่ตรงนี้ เราเชื่อไหมล่ะว่าสวรรค์มีจริง มุสลิมเชื่อเมื่อมุสลิมเชื่อว่ามันจะมีรางวัลตอบแทนอย่างมหาศาลอย่างไม่สิ้นสุดแล้วไม่มีความทุกข์ใดๆนะเวลาเข้าสวรรค์เนี่ยอัลลอฮ์สัญญาเอาไว้เลยไม่มีความทุกข์แล้วเบื่อนี่ก็ไม่มีนะครับอย่าไปนั่งคิดนะเข้าสวรรค์นานแล้วอาจจะเบื่อไม่รู้จะทำไงไม่มีเบื่ออัลลอฮ์บอกเลยเวลามุสลิมเนี่ยมีความเชื่อตรงนี้แล้วนะสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าใช้นี่ทำเต็มที่เลยสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าห้ามเนี่ยเรายอมอดกั้นอารมณ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ที่จะไม่ไปล่วงล้ำสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าห้ามเรายอม มันเหมือนคนคนหนึ่งได้รับมอบหมายโปรเจกต์หนึ่งบริษัทได้มอบงานชิ้นหนึ่งให้กับคนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งคน10คนได้รับมอบหมายจากบริษัทให้ทำงานชิ้นหนึ่งถ้าทำงานสำเร็จได้คนละ10ล้านภายในระยะเวลา1เดือนทำให้สำเร็จซึ่งก็ยากพอสมควรแต่ไม่เกินความสามารถภายในระยะเวลา1เดือนถ้าพี่น้องอยู่1ใน10คนมานั่งถามมานู่นนี่นั่นงานมาอะไรทำไมมันยากจังนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรจะมาเจาะแจ๊ะถามคำถามหาเรื่องหรือว่าถามหาเหตุผลในรายละเอียดที่เขาให้ทำงานไหมทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ทำไมมันไม่เป็นแบบนี้คือรายละเอียดงานน่ะมันมีพี่น้องสามารถหาเรื่องถามทุกรายละเอียดได้ไม่ต้องห่วงหรอกคนน่ะถามได้ทุกจุดเลยทำไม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 ต้องเป็นแบบนี้แต่เวลาเราได้รับมอบหมายงานที่มีรางวัลตอบแทนที่จะเห็นชัดๆกันบนโลกนี้เลยเรากลับไม่สนเลยไม่ถามอะไรทั้งสิ้นเลยตั้งหน้าตั้งตาทำงานนั้นให้สำเร็จเพราะเงิน10ล้านมันอยู่ในหัวตลอดมันเป็นกำลังใจตลอดให้ทำงานแม้ว่าจะไม่ได้หลับได้นอนก็ตามนี่คือรางวัลที่มนุษย์จะให้มนุษย์ด้วยกันแต่อัลลอฮ์ให้อย่างไม่มีวันสิ้นสุดพี่น้อง ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วซึ้งแล้วเนี่ยเขาจะไม่มานั่งถามแล้วว่าทำไมมุสลิมเนี่ยเอะอะก็ต้องทำพระเจ้าเอะอะก็ต้องทำตามพระเจ้าคำถามนี้เขาจะไม่ถามแล้วครับ เพราะฉะนั้นให้คนที่ไม่ใช่มุสลิมเข้าใจนะครับตามพระเจ้าแล้วจะได้รางวัลคือสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนยังไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าท่านจะบอกว่าแล้วสวรรค์เป็นสิ่งงมงายงั้นกลับไปเรื่องพระเจ้าไปสู่พิสูจน์พระเจ้ามีจริงก่อนเลยปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ ไปพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงไหมคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าจริงไหม ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งว่าให้เป็นตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าจริงไหม พิสูจน์สามสิ่งนี้หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้หรือพิสูจน์อย่างเดียวเลยก็ได้คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าจริงไหมพิสูจน์อย่างเดียวนะจบเลย ถ้าพิสูจน์ว่ากุรอานมาจากพระผู้เป็นเจ้าพิสูจน์ไปโดยปริยายพระเจ้ามีจริงพิสูจน์ไปโดยปริยายว่ามุฮัมมัดเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ส่งมาจริงเพราะมุสลิมมั่นใจในพระเจ้าว่ามีจริงมุสลิมมั่นใจว่ากุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าและมั่นใจเนี่ยไม่ได้มั่นใจแบบงมงายคือมั่นใจเพราะพิสูจน์ได้มั่นใจเพราะพิสูจน์ได้แต่ปัญหาคือคนที่โจมตีอิสลามกล่าวร้ายอิสลามมีอคติต่ออิสลามไม่คิดที่จะมาพิสูจน์ก็เพราะมีอคติมีความเกลียดชังมีนู่นมีนั่นนะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าตามพระเจ้าแล้วจะได้อะไรนี่คือคำถามถ้าใครถามมาได้รางวัลตอบแทนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด